ดูตลาด แม่สาย เป็นตลาดชายแดนแม่สาย แว่นตา
อันนี้อันเท่าไหร่ ได้ไหมสามพันร้อย
ตลาดชายแดนแม่สาย
ครับ ตอนนี้ที่ดอยผาหม
เที่ยงคืนีเลยมาฝั่งนี้
ห่างจาก เข้าขุนน้ำนางนอนไม่ไกล
ความหนาวมาเยือนแล้วพี่น้อง
เรามาถึงดอยผาหมีเวลาประมาณห้าโมงกว่า แบตเตอรี่หมด นะ เราก็เลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จที่ค่ายทหาร นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งที่ดอยผาหมีลมแรงอากาศยี่สิบสององศา นะฮะ ทางขึ้นดอยผาหมี
ฮัลโหลเพื่อน
ถ้าคุณว่า คุณขึ้นเขาน้ำหนาว คุณวิ่งจากน่านมาพะเยา หนทางโหดแล้ว แต่ระยะทางขึ้นเขาผาหมีแค่ ไม่ถึงยี่สิบกิโลโหดกว่า ทุกโค้ง ทุก ถนนวัดกันด้วยความสามารถ ถ้าคุณอยากวัดใจคุณต้องมาขึ้นดอยผาหมี นะฮะ เดี๋ยว เช้าพรุ่งนี้เราจะ ถ่ายบรรยากาศ
ฮัลโหลเพื่อน
ดอยผาหมี
อย่างหนาว
ให้ดู นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศหน้าเต็นท์เราที่ดอยผาหมี
ใช่ใช่เขาบอกแล้วว่ามันเป็นรอยรอยต่อระหว่างไทยกับพม่า
อยู่ติดหน้าผาเลย วันนี้เราใช้เต็นท์ดีดสูง
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะฮะ
อย่าทำให้เขาเดือดร้อน
พรุ่งนี้ เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่ง
เออนั่นน่ะสิ
นะครับ ยี่สิบสององศานะครับ
ใช่
ตอนนี้ยี่สิบสอง
ใช่
องศา
นั่นสิ
ครับเช้านี้ที่ดอยผาหมี เวลาประมาณหกโมงกว่า ครับด้านบนนั่นเขาเรียกดอยผาอี้ มี องค์พระพุทธ สถิตสถานอยู่ด้วย บริการ กางเต็นท์ตรงจุดนั้น มีประมาณสิบกว่าเต็นท์นะฮะ เลยจุดนั้นก็จะไม่ให้กางเต็นท์แล้วนะครับวันนี้มีสิบกว่าเต็นท์ นี่เป็นค่ายทหารนะครับ มีทหาร คอยดูแลเรา อ่านี่เป็นรถของทหาร อันนั้นก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำของทหารเอาไว้บริการ มาถึงจุดนี้ก่อนจะขึ้นดอยผาอี้ก็มีทหารตรวจ นั่นทหาร ทหารกำลังตรวจอยู่ ตรวจรถอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนดอยผาอี้สูงสุดเลย บรรยากาศตอนเช้า นี่เป็นเต็นท์ของเรา ภรรยากำลังจัดของ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดอยผาอี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
ไกด์นำเที่ยว ไอ้ตัวเองถ่ายกับแฟนเองเรื่องไปตัวเองถ่ายให้
ไหน
ไกด์นำเที่ยวผู้ชายไปถ่ายเลยเออเอามุมนี้แหละปะ
ครับ
เดี๋ยวเขาตั้งท่า
ที่นี่คือ ดอยผาฮี้ นี่บรรยากาศรอบๆตรงที่เรายืนอยู่นี้คล้ายๆสกายวอล์กประมาณ
ตัวเองถ่าย
สี่ห้า เมตร
ให้ด้วยนี่เดี๋ยวบอกว่า ไกด์นำเที่ยว
นั่นเป็นเทือกเขาดินแดนพม่า
มาถ่ายกับพี่ด้วย ไกด์นำเที่ยวเอามุมนี้มุมนี้มุมร้านกาแฟ
นี่เป็นทางลง
เดี๋ยวแป๊บนึงดิให้ผู้หญิงเขาตั้งทานก่อน
เอาเห็นเอาขาตรงนี้ไหม
เออ
เซลฟี่เซลฟี่
เอาละหนึ่งสอง
นั่นเป็นที่จอดรถ
เอาตั้งเวลาไว้เดี๋ยวนี้
ใช่ดิ เอาใหม่ก็ได้อะ
เอาไหมอ่ะ
แต่ต้องจองล่วงหน้าไม่งั้นไม่ได้นอน
ครับเรากำลังเดินลงไปชุมชน ดอยผาฮี นะฮะ อันนี้เป็นชุมชนดอยผาฮี
ต้นตำรับกาแฟผาฮี
มีของขายนะครับเขตติดต่อกับพม่า
ป้าลืมแมส ป้า ไม่ได้ใส่แมสมาจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม
เออเขาเก่งนะเขาเอารถลงมาได้ รอเพื่อน
ทำไมอ่ะพาไปถ่ายรูปข้างล่างไง
เอาเหรอ
ไป
อันนี้ทางลง
ไม่ใช่หรอกเรื่องของเรื่องคือเราไม่ได้เอาแมสมาไง
ไปไปถ่ายรูปถ่ายรูปครับ
เออเอ็งรู้ละเอ็ง
เออผ้าปิด
เอ็งเอ็งมีผ้าปิดตัวนี้เอ็งลืม
เออ
ลืม
เออ ห้องพักวันเท่าไหร่รู้นี่ฮะ
ที่นี่เหรอ
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายก่อน
ร้านกาแฟดอยผาฮี
พี่รบกวนถ่ายพี่หน่อย ไหนมาแล้วก็ต้องเก็บภาพมันเป็น
ตรงนี้จุดเช็คอินหรือจุดถ่ายรูปของดอยผาฮี มองไปด้านล่างจะเป็นชุมชน
เอามุมนี้ก่อนก็ได้มุมนั้นตามมีถ่าย